มาดูดอกดาซิเนียสีแดงค่ะ ดอกดาซิเนียเป็นไม้เมืองหนาวค่ะ หัวเขามีหัวค่ะเพื่อนๆค่ะคุณสมบัติของเขาโดดเด่นมากเลยค่ะ ดูใบสิคะ ใบเป็นสีหม่นค่ะ ออกจะเป็นสีเทานะคะ ออกจะมีใยสีขาวหุ้มไว้นะคะ เป็นสีเงินค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกเทาเงินค่ะ สวยงามจังเลยค่ะ แล้วก็แปลกด้วย ที่คุณสมบัติเด่นมากๆก็คือทนค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าเอามาปลูกมากๆเลยค่ะ ดูสิคะดอก ดาซิเนียสีแดงค่ะ ดาซิเนียมีหลายสีมากเลยค่ะ โดดเด่นมากคือสีแดงค่ะเพื่อนๆค่ะ สีอื่นก็เด่นค่ะ แต่งวดนี้สีแดงออกเยอะกว่าเพื่อน นางจึงขอเก็บภาพไว้เลยค่ะ สวยงามจังเลยค่ะ เป็นไม้ดอกที่อดทนค่ะ แล้วก็เขาก็พยายามดูแล้ว แทงดอกอยู่ประจำเลยนะคะ ดอกเขาหนึ่งดอกเนี่ย พอถึงตอนเย็นเขาก็จะหุบไว้ค่ะ แล้วก็ตอนเช้าก็จะบานใหม่อยู่อย่างนี้ 2-3 วันเลยค่ะ มากกว่า 2 วันค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็คุ้มด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาไม่ได้โรยภายในวันเดียวนะคะ เขาก็คล้ายๆกับเยอบิล่าค่ะ แข็งแรงอดทน บานได้หลายวันค่ะ คุ้มมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ามีไว้ปลูกที่บ้านค่ะ นางก็มีอยู่หลายสีอยู่นะคะ เอาไว้ทยอยทยอยออกแล้วนางก็จะถ่ายเพื่อนๆดูค่ะ เพื่อนๆหามาปลูกนะคะ ดาซิเนียค่ะ ดูใบสิคะ งดงามจังเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีขาวค่ะ สีขาวแกมชมพูค่ะกำลังตูมนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะบานค่ะเพื่อนๆ สวยงามจังเลยค่ะ เลี้ยงง่าย นางก็เอาไว้ที่ร่มลำไรนะคะไม่ถึงกับร่มมากค่ะ มีแดดลำไรค่ะ นางชวนเพื่อนๆมาปลูกเลยค่ะ ดาซิเนีย สิ่งไหนออกดอกไหนบานนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นนะคะ รักเพื่อนๆค่ะ